ฮันแน่ ทีมตรงข้ามเหมือนรู้นะครับผมว่าผมจะเล่นตัวอะไรนะ เขาเลือกอลิสเตอร์ดักไว้ก่อนเลยนะครับผมไม่ธรรมดา อย่างนี้มันต้องเจอ skin อุลตร้าแมนนะครับผม skin บ้าบออะไร 1,600 คูปอง
เหลืออีก
แจกฟรีแท้ๆทำไมไม่เอาตอนแจกฟรีนะครับผมตอนนั้นผมไม่ทันไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูในเกมกันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะก่อนจะไปรับชมคลิปผมขอคนละ1ไลค์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมฮัลโหล ช้าก่อนหากใครกำลังหาซื้อ ID ROV คุ้มๆผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 การันตีผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คนและมี ID ให้เลือกหลายราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น ฮีโร่เยอะ skin rare rune ครบพร้อมลง rank และยังมีบริการรับซื้อรหัส ROV ราคาร้อนเครดิตดีรีวิวเยอะชื่อเพจอยู่ใต้คลิปนะครับผม จุกู
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ก็กราบสวัสดีชาวแก๊ง ROV ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชนสเต็ปยก Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ เกมนี้เรามากับ skin ฟอร์เรนอุลตร้าแมนนะครับผม skin นี้ปรับมาใหม่ผมบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยว ลำแบบ ผมว่ามันลำง่ายขึ้นนะ patch ใหม่นะ ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่ามันลำแปลกๆก็จริงนะแต่ผมว่ามันก็ลำง่ายขึ้นนะครับผม แอนิเมชันมันแลแบบไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ แลแบบ bug ยังไงไม่รู้นะครับผม เกมนี้เราก็เอา skin อุลตร้าแมนมาโชว์หน่อยนะครับ 1,600 คูปองหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ GM เลยอ่ะ skin ฟรีแท้ๆเพื่อนเบสบัฟแดงนะครับต้องไปช่วยกันนะ ตีไป ตีไป รอครับผมวอลขามันต้องมาแน่ ใจปลาดอกเข้าหัวป้าบเอามากูไม่ได้คิวนะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมโอ้โห stun เยอะ stun เยอะนะ stun เยอะนะ เพื่อนเอาต่อนะครับต้องไปนะครับผมมาเลย ยังไง ปลาดอกเข้าหัวสมัยปลาดอกไปไหนไม่รู้นะครับตีช่วยไป damage นิดนึงก็มีสำคัญไม่ได้ ไม่ได้นะครับผม ปลาดอกเขียวหูจบแล้วเกม ไม่น่าจะใช่เกมนะเป็นที่เราเองนะครับผม <laughs> ดอก auto นี่มันเป็นแบบ อะไรที่แบบว่าแก้ไม่หายทันทีนะครับผมก็ต้องอยู่กับจังหวะล้วนๆนะครับผมเฮ้ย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 มันจะล้าผมปะเนี่ย ไปไหนละ มันไม่ตีนะสวยนะครับผม ไม่ตีงี้ก็หวานนี่ แต่ว่าอย่าให้มันแปะโดนนะถ้ามันฟ้ามือมานี่ มันพุ่งเข้ามาในเราตายนะครับผมมันมีระเบิดแล้วจะไป มีเช็คมีเช็ค ถ้ามันจับเราโดนเนี่ยเราตายแน่นอน combo เดียวแตกนะครับผมเอาขาดต้นเกมโคตรแรง ต้องอย่าให้โดน skill 2มันก็พอนะ ถ้ามันฟ้า skill 2โดนเนี่ยมันพุ่งเข้ามา skill 1ตี1ทีแล้วก็ระเบิดบึ้มเรียบร้อยเป็นปุ๋ยนะครับผม จับแล้วนี่เอาดอกเข้าหัว พี่เวลสี่น้อง จะเฮ้ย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 เกินงบแล้ว กลัวไม่ตายไง เสือกอยู่ใกล้ป้อมไงเฮ้ยไอตัวนี้มาไม่ดีนะ ผมไม่ชอบไอตัวนี้เลยมัน teamfight นี่แม่งโคตรแบบน่ารำคาญจัดนะครับผม คือมันจ้องจะจับแต่เรานะเราก็ต้องระวังนะครับตัวนี้อลิสเตอร์ มากับ skin อะไรวะเขาเรียกอะไรวะ เขาเรียกอะไรหุ่นยนต์ ในการ์ตูนอะ จำชื่อไม่ได้นะช่างมันเถอะครับอนิเมะ อันนั้นต้องเจอกับอนิเมะอุลตร้าแมนนะครับผม เฮ้ยฟ้าอะไรอะเพื่อนโอ้โหปลาดอกคีบอยู่ตรงนี้ก็ยังปลาไม่โดน เฮ้ย เกมมันบั๊กหรือเปล่าวะ เกมมันบั๊กหรือเปล่าผมปาดอกอะไรวะเนี่ย ต้นเกมเรายังไม่ต้องทำอะไรมากนะครับผมเราก็ฟาร์มไปก่อนนะ หาตังไว้ก่อนนะครับ เฮ้ยอะไรตัวนี้มันมาไงวะเนี่ยเฮ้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 ย มาดิ สวนไงแล้วพี่สวนไงมาดิไปไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยมันมาสองมันมาสองสวยละสวยละไอตัวนี้มันมาตัวจับมันมานะไม่ดีไม่ดี ไม่เข้าท่านะครับผม เฮ้ยมันจับผมคาป้อมเลยว่ะโอ้โห โอ้โหมึงเกินไปว่ะจริงๆเฮ้ย โอ้โหไอ้นี่ใจมันถึงนะครับผมใจมันได้นะโอ้โห ช็อตนี้ผมต้องยอมมันว่ะโอ้โหมันเอาจริงว่ะแม่งเอาจัดเลยอะ โอ้โหมึงเกินไปว่ะแต่แม่ง ผมต้องเอาคืนนะครับผมไม่ยอมหรอก มาเล่นผมขนาดนี้ ถึงก็ต้องวางโทรศัพท์กันเลยทีเดียวนะครับผม โอ้โห ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับมายืนนิ่งเป็นไก่เลยแม่งล็อกซับ ไม่เห็นแล้วมันเครียดแต่เพื่อนไม่อยู่นะ มันจะเอาผมอีกแล้วนะมาดิครับ เฮ้ยเฮ้ยเอาหน่อยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยมันจับแล้วเพื่อน เอามัน โอ้โหแม่งเลยโดน true damage ตาย เอาไงอารัมรอมัน สูสุสวยมากเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหป้อมแตก ป้อมขาดเลยมึงลอยป้อมวะ ไปไหนละ เดี๋ยวผมนึกว่ามันไปนู่นแล้วนะครับผมมันอยู่หลังนะเฮ้ยจี้ปลาดัก รอไปก่อนเลยเปิดตีไปก่อนเลยนะครับผม สวยขังสวยเพื่อนเรียบร้อย แตกไปนะครับผม ไม่ทันได้ลงมานะล่วงไปก่อน จะมาแอบหลอยนงหลอยเนียนแล้วป้อมเรามันแบบโล่งๆอะ เลนบนทำไมโล่งอย่างวะเหงาเลยอะ ป้อมเลนบนทำไมเหงาจังวะ ต้องเอาคืนก่อนนะครับผม ตีไปฟาร์มไปก่อน รอมีของก่อนไม่ไหวว่าโดนจับฆ่าตายไม่ไหวนะแบบโอ้โหมันล่อผมคาป้อมเลยอ่ะมันเกินไปว่ะ สดเหรอนั่นแน่อีโมจิ มาดิ สวนเหรอ ก็สวนเป็นนะ มาดิพี่มีดาบน้อง เฮ้ยมันถึกจังวะน่ะ สวยละไปแล้วอย่าโอ้วิ่งเร็วด้วย สวนนี่ดูดเลือดสวน ยังไงยังไง ยังไง หมดตี้ไปดิ โอ้โหมันสวนผมว่าแม่งวิ่งเร็วเกินว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ซีซีมันเยอะนะต้องอันติให้โดนนะครับผม หาดีๆหาจังหวะดีๆโอ้มันอยู่ไกลมันวิ่งเร็วจังวะ นี่ก็ได้อะเอาตรงนี้ก็ได้ไงหลงมีคนหลงนะ จับคนหลงหนึ่งนายนะครับผม ทำไมมันวิ่งเร็วกันจังวะทีมตรงข้าม ก็เลยมันวิ่งช้าจังวะ แวนนี่แม่งไปอู้เลยนะครับผม รอ เผื่อซานิสมันจะเดินผ่านตรงนี้นะเผื่อเขาจะแบบเอา Dark Slayer นะ เงียบ หายอ้าว ไม่มาว่ะ เสียดายเสียดายอุตส่าห์แบบ รอแบบกินเนียนๆเงียบๆนะครับผม มีดาบกัน damage นี่ไม่กลัวใครนะได้หมดนะครับผมให้ลุมเลยนะครับแต่อย่าโดนจับพอ โดนจับทีไรตายทุกทีแม่งไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ กันเวทยังไม่มีนะตอนนี้ยังไม่มีทอยนะครับผมถ้าโดนจับก็ครึ่งหลอดมีนะ แล้วมันมาไง มันฟ้า มาดิ แรงแรงเฮ้ยใครได้วะ มาดิมาดิ ปาดออกเข้าหัวตามไป มาดิถึกเหรอเอาดอกหัวจริง เอ้ยมันจับโอ้โหทีเดียวโอ้ จับเหรอจับเหรอ โอ้โห โอเมก้ามันรอดเฉยเฮ้ย ทีเดียวอู้ มันไม่ให้ผมตีธรรมดาเลยอะ ดูมันดิ เมื่อกี้นี่ถ้าสะกิดทีเดียวก็ตายแล้วโอ้โห แล้วแม่งจับถูกจังหวะด้วยนะ ถามว่าคุ้มไหมน่ะ มันมาตายแทนนะครับผม แลกให้ลมรอดแต่มันมาตายแทนนะ ผมว่าไม่น่าคุ้มเท่าไหร่นะ เฮ้ยเฮ้ย มาดิ มีจับคนเดียวเหรอทีมกูก็มีจับครับเพื่อน เฮ้ยทำไมผมเจ็บอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ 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 ก็เกิดอาการ มั่วเล็กน้อยนะครับผมช็อตนี้ขอโทษที ขอแก้มือหน่อย จับมันนี่อลิเตอร์โอ้มันโดนขาดนานมา skill มันใบ้อ่ะ วิ่งเร็วเหรออีสวยแล้ว สวยแล้วมันสวยแล้วไง สวยแล้วสวยสวยแล้วสวยสวยสวยจริง หัวร้อนว่ะ เล่นแล้วเซ็งว่ะเกมเนี้ย โอ้เริ่มใหม่เลยได้ป่ะฮัลโหล อะไรวะทำไมผมตายง่ายอย่างวะ แม่งสะกดแข็ง ดอกผมออโต้เลยไปไหนไม่รู้เลยทีนี้ ผ่านลมไปเลย <laughs> โอ้ เกมมันบั๊กหรือเปล่าวะเกมนี้ทำไมฟอร์เรนผมเล่นยากจังวะ ไม่น่าใช่นะ แตก3นี่เฮ้ย Dark Slayer ดิเพื่อน เอลสุมาเพื่อนฮัลโหล ตีแล้วไม่รู้ว่าผมเปิดก่อนนะ ตีไป โอเมก้ามันแหลมมันแหลมมันมั่วนะมันมั่ว มันมั่วนะโอเมก้ามันมั่วนะครับผม แล้วแวนมั่วนะมั่วเหรอมั่วเหรอตีต่อครับผมเหลือ4มันเหลือตัวเดียวไม่ให้เหลือ4ครับตาย4ตุยไป4นะครับผม รีบตีรีบตีเลยเดี๋ยวบอลขามันมานั่นแหละ มันหายไปแล้วโอเคครับเราได้ Dark Slayer แบบนี้มีแววว่าจะจบได้นะ หรือเปล่าไม่รู้นะพูดไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวมันก็เกิดแล้วทีมตรงข้าม
เรียก Dark Slayer
เราก็ทำบนไปก่อนนะ ยังไม่มีเกาะเกิดนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็เก็บตังค์ซื้อ ของกระจุกกระจิกไปก่อนนะ ไอตัวจับมันอยู่นี่อย่าไปอยู่ใกล้นะหาเล่นที่อื่นนะครับผมถ้าเจอตัวนี้หักหลบไปก่อนแสดงว่าเพื่อนมันอยู่ใกล้นะ นั่นไงมาแล้วหนึ่ง แต่ผมเห็นแล้วผมเสียนะ เพื่อนผมมาว่ะ เฮ้ย จับใครจับเปล่า เฮ้ยมันแรงมันแรงเฮ้ย มันแรงมันแรงมันแรงไปแล้วจ้า โอ้มันแรงมันแรงโอ้โหมันตีเลือดผมไหลเป็นน้ำเลยว่ะซานิดอะ มีเกาะสะท้อนนะแต่ว่ามันตีเร็วไงแล้วมันดูดเลือดนะครับผม เฮ้ย สกอร์ห่างจัดเลยว่ะแต่ว่าฟอร์เรนทำไรเนี่ย เล่นดีหน่อยดี อายคนอื่นเขาเนี่ยฮัลโหล ไม่อายเขาเลยฟอร์เรนบอกกูไม่ได้เกี่ยวอะมึงบังคับกูเล่นให้ เราก็โทษไปเรื่อยนะครับผม มาแล้วเพื่อน พี่มาแล้วน้องลุย ตบขาป้อมเลยป่ะ รอก่อนนะครับผม เดี๋ยวโชว์ได้ป้อมนะ จะมีช็อตโชว์หรือเปล่าหรือจะไปล่วงก่อนก็ไม่รู้นะครับผม เสียวอย่างเดียวเสียวอลิเตอร์อย่างเดียวอลิเตอร์ตายแล้วสวยเด็แบบเนี้ย ยังไงฟิกเกอร์อติ เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องมีอะไรผิดพลาดนะผมว่าเมื่อกี้ ไม่น่าใช่ละ ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดนะเมื่อกี้ ผมว่าเกมมันอาจจะบั๊กเล็กน้อยนะคือทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับผม เอ้ยกด flicker แม่ง ulti กลับหลังกูอย่างชอบเลยว่ะ มึงทำได้ยังไงเนี่ยเพื่อน ยังไง มาแล้วเหรอรอ ulti ใช่ไหม ตบแวนก่อนเลยแล้วกันตบแวนก่อนเลยแล้วกันหมดตี้นะครับผมไม่รู้ว่าจากจบบ้านแล้วตอนนี้ ไม่ไหวแล้วเกมเนี้ย รู้สึกจะปวดนิ้วจัดเลยอะ ว่าวแล้วว่าวอีกว่าวแล้วว่าวอีก flicker ไป ulti กลับหลังโคตรเท่ ทำได้ยังไง ไม่น่ามีใครทำได้นะครับผม ช็อตอย่างนี้ท่านี้ combo นี้ผมน่าจะทำได้คนเดียวนะไม่น่ามีใครทำได้ เฮ้ยกว่าจะผ่านไปแต่ละเกมมันยากเย็นอย่างวะ เกือบหลับนะครับผมแต่กลับมาได้นะ เกมนี้เหมือนจะเล่นยากอุ้ยโอ้โห อารามเม็ดฟ้าว่ะเท่เอาเรื่องจัด เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมวาจาใดไม่สุภาพผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะกันนะครับผมสวัสดีครับรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม จุ๊